สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยสาขาโรบินสันร้อยเอ็ดนะครับ ได้มาโปรแกรมกุญแจรีโมทในรถ Ford นะครับ Ranger นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามีกุญแจรีโมทเพียงชุดเดียวนะครับ ไม่สบายใจในการใช้งานนะครับกลัวหายหมดค่าใช้จ่ายจะหมดเยอะนะครับ ก็เลยต้องการทำเพิ่มนะครับหนึ่งดอกนะครับ เป็นของแท้นะครับ เราลงโปรแกรมให้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมา test ระบบให้ดูนะครับ เริ่มจากดอกใหม่ที่เราโปรแกรมนะครับ สังเกตดูที่ไฟสถานะล็อกนะครับ ล็อก unlock นะครับ ล็อก unlock นะครับ ทดสอบระบบ immo นะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ สตาร์ทติดไฟไม่โชว์สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดอกที่เราโปรแกรมขึ้นมาใหม่ ทดสอบดอกเดิมของลูกค้านะครับ ล็อก unlock นะครับ ล็อก unlock รีโมทใช้งานได้เหมือนเดิม ทดสอบระบบ immo นะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ Ford Ranger นะครับ Wildtrak สองพันสิบเก้า นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทำเพิ่มนะครับกุญแจรีโมทระบบ immo ทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทรมาครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยโสธรยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ